ไปไปเราจะไปหารางวัลที่หนึ่งกันนะครับพี่น้อง หารางวัลที่หนึ่ง โอเค ประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับพี่น้อง เดินทางไป ที่ไหนโน่นรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งต้องเดินหานะครับ ถ้าไม่เดินหาก็ไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง ไปแป๊บเดียว โรงแรม นี่คือโรงแรมครับโรงแรม ราคาถูกๆครับเช็คอินห้าร้อยห้าสิบครับ ครับเดินไกลมากนะครับ ก็เยอะ ก็เยอะ อาหารโต้รุ่ง ก็เยอะ เราไม่ต้องกลัวพิกัดนะครับเพราะเราไม่ได้มีอุปสรรคและมีศัตรูกับใคร มาถึงแล้วอ้าวไม่มีสักไม่เห็นมาขายเลย อ้าวรางวัลที่หนึ่งหายไปไหน รางวัลที่หนึ่งไม่เห็นจ้อย หรือยังไม่ได้รับมาไม่ แบบนี้ต้องไปแหล่งศูนย์รวม ถึงจะมีจุดโน้นก็ไม่มี แสดงว่าเขายังไม่เอามาขาย เอา รางวัลที่หนึ่ง ไม่มีจ้อย ข้ามไปฝั่งโน้นดีกว่าป่ะ ไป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 แดงแล้วไปไปไป เออเจอแล้วรางวัลที่หนึ่งเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่น้องเจอแล้วชอบเลขอะไรนะครับ เจอแล้ว รางวัลที่หนึ่งชอบอะไรเลือกเอาเลย ต้องการสิบสี่สิบห้านะครับ นี่ครับต้องการสิบสี่สิบห้า สิบสี่ อ้าวทำไมเยอะจังล่ะ สี่ สี่สามสอง สี่สามสอง ห้าหนึ่งสี่ หกห้าสี่ ไม่มีสิบห้าลายไปกันนะ โอ้ทุกตายเลย ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ สามหนึ่งสี่
หายหมดแล้วเหรอคะ
ทำไมมันเยอะจังอ่ะเนี่ย ว่าจะเอาหนึ่งห้าหนึ่งสี่ทำไมมันหลายใบแท้
ฮะ
หกห้าสี่ ที่หยิบมาแล้ว
หนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งหนึ่งห้า
โอ้ยซื้อทั้งสี่ชุดมันก็ไม่มีตังค์ละเนาะ
นี่ค่ะ
เพราะมันมีใบเดียวเหรอ
ค่ะมี
อ้าว
หกใบ รวมกันทั้งเบิด
อ้าว สามหนึ่งเห็นไหม
ค่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
ข้าวหนึ่งใบเอามา
อันนี้ก็มีสามใบ
เอา เอาไป ถ้าไม่เอาเดี๋ยวมันออก
แม่นเลยค่ะเหลือใจเดี๋ยวก่อน บางเทื่อแบบ
ชุดชุดนั่นน่ะเอาไปออกซ้ำ
แบบเหลือใจแห้งแบบเขาบอกให้เอาเบิร์ดก็เอา
อืม อืม
ดูกับเป็นด้วยกัน
เอาไปออกซ้ำ ปึ๊บปึ๊บ เออกี่บาท
หกร้อยค่ะ
สามสี่ห้า หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขอบคุณค่ะขอให้โศกมันมาเลยเด้อ มันยังบอกออกนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ยังบอกออก
ผมผมเบิ่งเอียงพอเลยคนในอย่างมา
ค่ะ
เอียงเนาะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าอ๋อ
อย่างคะ
เกี่ยวกับการเมืองนี่แหละ
อ๋อ แต่ก็มีหกหนึ่งหนึ่งหกด้วย
เกี่ยวกับการเมืองนี่แหละ
หกหนึ่งอีหยัง นี่แหละค่ะเดี๋ยวของบุญนี่แหละ ข้อมูลไปเด้ คนขายก็ได้
นะ ใช่ก็ ยี่สิบสี่กับสิบห้า
ตัวนี้เขายังบ่ได้ลง
เกี่ยวกับไอ้
สิบหก
สิบหกอย่าง
ยุบสภาครั้งต่อไปวันที่สิบหก
ยุบสภา
ค่ะ นี่เรียกดัง
เออสามสองโอ้ยล็อกไปแล้ว สามสามรัฐบาลสามนายก ก็สามสามสองสิสามสามสองสามตัว
สามสิบสาม อันนี้ก็ ตึกเวอร์
อืม
เวอร์เทสนะคะ
ไม่ติดอ๋อ
วันที่ยี่สิบสี่เอ้ยวันที่สิบเอ็ด
ตึกเวอร์เทส นี่ตึกเวอร์
ครบรอบยี่สิบสี่ปี
โอ้ ตึกเวอร์เทส มันต้องมีอะไรนะเดือนนี้
เก่าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เขาเลขอันนั้นอีก
อย่างนี้
คะแนนเสียงสามหนึ่งหนึ่ง
อ๋อคะแนนสามหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ไม่น่าจะใช่
ต้องหาข้อมูล
อายุ อายุล่ะ
ห้าสิบเก้าเห็นไหมหมดแล้วนี่
อายุห้าสิบเก้าไปแล้ว
หมดแล้ว
เอาผู้ซอกซ้ำเนี่ย
ค่ะ
ทักษิณอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบ ผู้ซอกซ้ำ
ว่าแต่คะแนนเสียงมาอันบ่คะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้สามหนึ่งผมคิดอยู่
เลข
เอ๊ะมันแมนบ่ นายกสามสิบเอ็ดปิวนี่วะก็คิดอยู่ถ้าเพิ่นรุดไปแล้วเพิ่นบ่น่าออกนะวะตุ้มเลย
มันเสือกเสือกออกตัวที่เขาคิดแบบนะแม่นบ่
แต่ว่า ไม่แน่ใจว่า คุณอนุทินชอบเล่น เกี่ยวกับ ลุ้นเกี่ยวกับพวกไอ้รถตลกตะลี่หรือเปล่า อยู่แค่นั้นเองถ้าเพิ่นสนใจเรื่องพวก ไอ้แก้ปัญหาเรื่องพวกมื้อนี้ครับว่านี่
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่
เจ้ามือล่มแน่
ส่วนใหญ่น่าจะไปการเกษตร พรรคภูมิใจไทยจะไปที่การเกษตรมากกว่า
เจ้า ค่ะ
จะดีเศรษฐกิจจะดี การเกษตรจะดี โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับแล้วได้แล้วได้แล้ว แล้วได้แล้ว สิ่งที่ต้องการได้แล้ว อยากได้สิบสี่กับสิบห้า สี่กับสิบห้า เลือกนายกปีหกแปด ปีหกแปดนายกสามคนเอาเอาเอา ที่ปิดฝาหน้าเป็ดปิว แผ่นเพจ แผ่นเพจ หาลอตเตอรี่ จักคิดเกี่ยวกับรัฐบาลนี่ฝ่าวไปซื้อ นะครับกลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดติดตามไลฟ์สดด้วยนะครับสวัสดีครับ